ขอนอบน้อม แด่องค์ชินวรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ ผู้เป็นเจ้าของ พระพุทธศาสนา ด้วยเสียงกล่าว ขอน้อมกราบอภิวาทขอโอกาสมายังพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ ท่านผู้รู้ที่เป็นอริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์เป็นต้นเป็นประธาน ขอความงอกงามไปบุญในธรรมสัมมาปฏิบัติจงปรากฏชัดต่อศรัทธาสาธุชน ท่านที่ ติดตามรับชม ในช่วงของธรรมะก่อนนอนกับพระครูสุนทรจันทโรภาสนวรโอกาสนี้ที่ มีโอกาสเวียนบรรจบครบรอบมาประรบธรรม ก่อน จาก มีธรรมะก่อนฝาก มีธรรมะฝาก ก่อนจากหลับไปในคืนนี้ เพื่อเป็นแนวทางของการตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่น ไว้เพื่อให้เราได้ทบทวนความดีที่เราทำมากันทั้งวัน ที่มีใจจิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วก็ แผ่ไป ที่ตั้งจิตตั้งใจแผ่ให้ทั้งคนอื่น ทั้งรักทั้งชื่นทั้งหวงทั้งแหนทั้งรักทั้งชื่นและก็ทั้งเกลียดทั้งชังทั้งขมทั้งขื่นแหละ แต่ครั้งไหนก็ไม่รู้ ขอให้เขาเหล่านั้นได้ดีมีสุขใจจึงชื่อได้ว่าแผ่เมตตาให้เกิดผลทันตาเกิดผลทันที โดยที่ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ นี่การทำจิตทำใจให้ได้อย่างนี้แหละโดยทุกๆวันในทุกๆคืนก่อนที่เราจะหลับไปแล้วอาจจะไม่ได้ตื่น ฉะนั้นคนที่ สมมุติตัวเองว่า จะเป็นคนไม่ประมาทนั่นน่ะ เพราะว่า จะสมมติตัวเองว่าเป็นคนใกล้ตายเนี่ย จะไม่พูดโกหก คนใกล้ตายเนี่ยจะไม่พูดโกหก และจะพูดความจริง และจะทำในสิ่งที่ สำคัญที่สุดครั้งสุดท้ายเสมอ ถ้ากล่าวอย่างนี้เนี่ยอัปปมาโทมัจจุโนปถังท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย ที่บอกว่าคนใกล้ตายจะเป็น หลายคนหลายท่าน ถ้าเอาให้เป็นง่ายๆเป็นรูปธรรมเนี่ย ทำไมตำรวจถึงบางยุคบาง สมัยหรือว่าทหารบางยุคบางสมัย บางคนบางท่านเนี่ย ต้องใช้วิธีบางทีทรมานแทบตายอย่างนี้สมมติเลยนะ แล้วมันจะคายความจริงออกมาเนี่ย เขาได้ความจริงจากตรงนี้ ให้ฉิดเฉียดไปอย่างนั้นแหละ เจ็บเจียนตายทรมานเจียนตายอะไรเงี้ยเนี่ย แล้วจะได้คายความจริงออกมา แต่เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นท่านทั้งหลาย ในยุคนี้สมัยนี้ บางที่ตำรวจก็ไม่มีแล้วทหารก็ไม่มีแล้ว แต่กำลังมุ่งหวังให้ท่านทั้งหลายเรามาลองนึกดูว่า ก่อนหลับไปแล้วไม่มีโอกาสตื่นมาอีก นั่นน่ะ การหลับไปอย่างถาวรแต่ว่าการปรินิพพานครั้งนั้นของพระศาสดาในวันขึ้นแรม ขึ้น15ค่ำ เดือน6แห่ง วิสาขปุณณมีนั้น เป็นการหลับพระเนตรครั้งสุดท้ายของพระพุทธองค์ แต่ยังคงชื่อ ยังคงธรรม ที่เป็นอนุสรณ์ต่อโลกทั้งหลายที่เป็นมรดกโลกของ พระพุทธองค์มีจนถึงจวบจนปัจจุบัน 2,564 ปี ดังนั้นท่านทั้งหลายว่า พระองค์ทรง ตรัส กับพระอานนท์ แม้พระองค์จะทรงตรัสรู้ แล้วก็บรมไวยเนยสัตว์ให้เข้าถึงธรรมกัน เป็นจำนวนมากถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ด้วยอนุบุพพิกถาก็สุดแท้แต่ว่า ในวาระสุดท้าย เรียกว่า เกือบค่อนพุทธันดร การดับขันธ์ปรินิพพานของพระองค์ อานนท์ เรา ตถาคตกำหนดแล้วล่วงหน้า3 เดือนนะโยม ที่พระพุทธองค์จะทรงดับขันธปรินิพพาน ดังนั้นความไม่ประมาท และที่สำคัญก็คือพระองค์ทรงตรัสว่า เราย่อมพลัดพรากจากของรักของชอบใจร่างกายเป็นของเสื่อมสลายหายไปเป็นเรื่องของธรรมดา เป็นปัจฉิมโอวาทที่พระองค์ทรงประกาศไว้ให้กับพุทธสาวกทั้งหลาย ได้รับรู้รับทราบ และที่สำคัญคือให้เตรียมพร้อม ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านก็ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ทราบชัดวันจากจรวันรอนแรมที่จะจากลาต่อธาตุต่อขันธ์ ของเราเนี่ย ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติ เจริญจิตภาวนาจึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่เราจะต้องเรียนรู้กันทุกวันทุกวัน ได้มากบ้างน้อยบ้าง บางวันอาตมาภาพ ก็เป็นเหมือนกันกับท่านโยมเหมือนโยม เบื่อหน่าย ไม่ใช่เบื่อหน่ายเฉพาะโลก ไม่ใช่เบื่อหน่ายเฉพาะอัตภาพร่างกายสังขาร นั่นหมายความถึงว่า เราก็พิจารณาว่า ดินน้ำลมไฟก็ดีหรือโลกนี้ หรือการขาดทุนได้กำไรของโลกนี้ และสรรพสิ่งทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย เราพิจารณาธรรมเพื่อที่จะ กระทำบำเพ็ญคุณงามความดีแม้สมมติว่าวันนี้ อาตมาภาพจะได้เช็คกำลังพลเช็คคนที่ ติดตาม รับชมเรียกว่า ธรรมะมิดไนท์ มีใครอยู่บ้างเงี้ยนะ ธรรมะมิดไนท์มีใครอยู่บ้างเนี่ย นั่นหมายความถึงว่า สุดท้ายแล้วจะมีหรือไม่มีก็สุดแท้แต่นะแต่ที่สำคัญคืออาตมาภาพ อยากจะเรียนแล้วก็เจริญพรให้ ท่านทั้งหลาย ในเครือข่ายสายธรรมที่ กดติดตามกด Subscribe ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ อาจจะมาเตือนดึกบ้างอาจจะเตือนหัวค่ำบ้าง แต่ก็ต้องสำนึกอยู่เสมอๆทุกวันเหมือนกันนะโยมว่า อย่างน้อย การมาพบพูดคุยกับท่าน เฉพาะส่วนตัวอาตมาภาพปลอบใจตัวเองว่าหนึ่ง จะได้บันทึกธรรมเป็นหลักฐาน แม้ละสังขารไปแล้วเนี่ย ธรรมะเหล่านี้ จะไม่สูญเปล่าเท่าที่เราปรับและปฏิบัติเท่าที่เราทราบชัดกับตัวเราเอง ดังที่เราสำนึกอยู่เสมอๆว่ายะถาวาทีตถาการีจะสอนผู้ใดใครเขาคนอื่นนั่นน่ะ มันต้องสอนตัวเองจะฝึกใครได้ต้องฝึกตัวเองก่อนให้ได้ จะบอกคนอื่นไปนิพพานตัวเองต้องไปให้ถึงให้ได้ สุดแท้แต่แค่ไหน เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มเหนียว เอาให้สุดกำลังสุดวาสนาสุดเต็มที่เต็มกำลังเพราะว่ามันอาจจะเป็นชาติสุดท้ายของเราก็ได้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วชาติต่อไปอาจจะไม่มีโอกาสเกิด มาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนาเป็นสรรพสัตว์อย่างอื่นเป็นสัตว์เดรัจฉานอาจจะ ไม่มีโอกาสอย่างนี้เลยก็ได้ ต้องสำนึกอย่างนั้นฉะนั้นอย่าได้ประมาทเอาภพในชาตินี้ ให้มันรู้กันไป ท่านทั้งหลาย ดังนั้นสิ่งที่มาพูดมาคุย ถึงการประพฤติและปฏิบัติแล้วเนี่ย ในแต่ละวันเราก็ต้องนึกทบทวนอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันนะ ท่านทั้งหลาย คิดทบทวนทุกวันทุกวัน เราจะได้ เห็นตามความเป็นจริง ดังนั้นสิ่งที่ ท่านสาธุชนท่านทั้งหลายที่ จะได้จารึก บันทึกธรรม บันทึกคุณงามความดีไปพร้อมกันในแต่ละวันแต่ละเวลาเนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสทองเนาะ ถือว่าเป็นโอกาสทองของเราท่านทั้งหลาย ได้รับรู้รับทราบ ไปพร้อมกัน นั้นถ้าหากว่าเรารู้เข้าใจพร้อมกันว่า วันเวลาและวารีไม่ได้มีไว้คอยใคร ชีวิตของเรา และสรรพสิ่งทั้งหลายมันก็เป็นไปตามกาลเวลา จะเชื่องช้าและอืดอาดเดี๋ยวก่อนก็จะพลาดปรารถนา ผลัดวันประกันพรุ่งก็จะได้รู้ว่า เสียใจโศกาโศกีโศกาอนิจจาเราไม่น่าผลัดเลยไม่น่าเดี๋ยวก่อนเลย ได้มากบ้างหน่อยบ้างก็ปฏิบัติ ได้เสียสละไปบ้าง ให้บ้างเล็กๆน้อยก็ต้องเสียสละต้องให้ เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเอง เพื่อที่จะปลดปรง ให้มันตรงต่อคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราต้องทำให้ได้อยู่ ฉะนั้นคนจริงเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมากเลยใช่ไหม อาตมาภาพสามารถนำพาท่านทั้งหลาย ได้จารึกบันทึกธรรม ไว้เป็นอนุสรณ์ตอนที่เราจะมีชีวิตอยู่ จารึกบันทึกไว้ตลอดชาติตลอดไป ได้ นี่แหละ ในจำนวน 4,000-5,000 คนเนี่ย สมมติกลมๆนะ 4,000-5,000 คนรองลงมาคนบางคนก็ติดแค่ทาน ได้แค่ทานจาก 4,000 คนอาจจะเหลือแค่ 5,000 คนจะเหลือแค่ 4,000 รองจากคนที่เป็นฐานให้ยกระดับสูงขึ้นไปอาจจะเหลือแค่ 2,000 ให้อยู่ในระดับศีล เมื่อตรองจากทานตรองจากศีลแล้ว ยกระดับจิตให้สูงขึ้นจาก 5,000 คนอาจจะเหลือแค่ 10 คน กลั่นกรองกว่าจะเป็นเพชรเม็ดแท้ กว่าจะได้คนจริงกว่าจะได้คนจิตที่ สามารถใช้งานได้กว่าจะนำพาซักซ้อมจิตของตนให้เข้าสู่ถึง ภาวะของฌานที่มันใช้งานได้ที่จะพิจารณาออกบอกได้ ที่จะต้องเรียนรู้ได้ว่า เต็มจริงการเจริญภาวนา การให้ดูจิตนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปสมมติว่ามัน ฟุ้งซ่านไม่สมมติว่ามันต้องเกิดนิมิตเสมอไปไม่ต้องไปยึดติดว่ามันจะต้องสงบเสมอไปไม่ใช่ความเป็นจริงของการดูจิตก็คือดูว่าที่มันสุขที่มันทุกข์ดูว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกมันดักเบายาวสั้นหยาบละเอียดอยู่เท่านี้ แต่ธรรมชาติของใจมันย่อมจะฟุ้งซ่านอย่างที่กล่าวนี่แหละ กี่ชาติแล้วล่ะที่เราเกิดเป็นลิง กี่ชาติแล้วล่ะที่เราเกิดเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่หรือเป็นปราชญ์บัณฑิตหรือเป็นเทวดาก็สุดแท้แต่ ตัวตรงนั้นนะที่เป็นการสั่งสมจนกลายเป็นอาสวะข้ามภพข้ามชาติได้ คือกิเลสนอนเนื่องหรือ กรรมมันนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานที่ละเอียดละเอียดที่สุด เห็นไหม ท่านทั้งหลาย ตัวนี้ต่างหากที่ทำให้เรามันแตกต่างกันออกไป ได้แตกต่างกันออกไปว่าคนนั้นจะต้องรู้ธรรมแบบนี้เสมอไปไม่ใช่ แม้แต่พระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลเนี่ย ครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุธรรมเนี่ยไม่เหมือนกันเลยทั้งๆที่เป็นพระอรหันต์เหมือนกันนะ ฟังธรรมะข้อเดียวกัน แต่ว่าเวลาบรรลุธรรมบรรลุคนละอย่าง นี่ก็เหมือนกันในปัจจุบันก็ดีท่านทั้งหลาย ฉะนั้นกรองคนให้เจอคนแท้เจอคนจริง เจอแล้วจบแล้วพบกันวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคมมาทดสอบตรวจตรามาทดสอบดูจิตมาเพ่งพิจารณาดูบุญของตัวเองก่อน สิ่งที่เราสามารถร่วมกันได้ตามกำลังเรา จะเป็นข้าวสาร กระสอบละ5 กิโลเนี่ย จำนวน50ถุง ถ้าเป็นถุงใหญ่ 1,350 บาทถุงใหญ่นะ5กระสอบเท่านั้น 1,350 บาท1กระสอบและ แบ่งแยกย่อยออกมาได้5 กิโล50กระสอบจำนวน5กระสอบนั้น ตีไปกระสอบละ5 กิโลก็10กระสอบไปแล้วกัน จำนวน50ถุง เนี่ย คือเจ้าภาพหลักคือกระสอบข้าวสารจำนวน ตีไป50โลก็แล้วกันนะ 1,350 บาท เอามาแพ็ค ให้โรงงานเขาแพ็คให้5กิโล5กิโล ซึ่งมันก็มีสำเร็จรูปอยู่แล้วก็ไม่ยากอะไร จำนวน50ถุง หรือจะเป็นข้าวสารถุงเล็กก็ถุงละเท่าไหร่150เนาะ อย่างนั้นก็ได้กลมๆแล้วก็ ในถุงทานนั้นน่ะมีทั้งแฟบ130 บาท150 บาทเหมือนกันข้าวสาร150 บาท แล้วก็แฟบ ที่จะไหวพระคุณเจ้าในช่วงเข้าพรรษานี้ก็150 บาทเหมือนกันจำนวน 1,500 กิโล150 บาท เป็น300 บาทแล้วใช่ไหม เป็น300 บาทแล้วก็สบู่แฟซ่ายาสีฟันสบู่สัก50 ก้อนแปรงสัก50 อันแล้วก็ยาสีฟันอีกสัก50 หลอด ในชุดนี้ก็มีอยู่5อย่าง1ข้าวสาร2แฟบ3สบู่4แปรงสีฟันและ5ยาสีฟัน เนี่ยถุงทานเนี่ย5อย่างเนี่ย บวกลบแล้วก็ประมาณ350ต่อชุด ชุดหนึ่ง350 บาทแล้วกันกลมๆนะมาแพ็คถวายพระคุณเจ้า9วัด เทียนพรรษา1ต้น แล้วก็สบง ส่งน้ำพระ1ผืน แล้วก็เป็นผ้าป่าน้ำไฟในพรรษาต่อพระคุณเจ้า อารามต่างๆทั้งหมด9วัด ถ้าเทียนพรรษา ต้นละ500ถ้าพระป่าต้นละ500ถ้าสบงผืนละ100ก็ประมาณ 1,100 บาทรวมกับนี้ด้วย350เป็น 1,450 บาท 1,450 บาทเป็น1กองครบ1วัด จัดอย่างนี้ก็ได้ก็สุดแท้แต่ว่าแยกแยะออกไปแล้วเราไปรวมกันก็ได้ หรือได้มากแค่ไหนก็เอาเท่านั้น นี่เป็นถุงทานนะ และถุงธรรมนั้นขอเป็นหนังสือมนต์พิธีหรือหนังสือธรรมวัดสวดมนต์ เล่มละ25 บาทและเล่มละ50 บาท เล่มละ50 บาทเนาะ จำนวนถวายจำนวนกับพระนั่นแหละวัดละ5เล่ม5เล่ม เล่มละ20 บาทเล่มละ ไม่เกิน เนี้ยประมาณเนี้ยนะ คือถ้าสั่งน้อยเนี่ยก็จะแพงถ้าสั่งมากจะถูกหนังสือนะ ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เราไม่ประมาท มีโอกาสได้ร่วมด้วยช่วยกัน เหลืออีกกี่วันโยมเหลืออีก19วัน อาตมาภาพคุยกับท่านวันนี้เป็นวัน ขึ้น14ค่ำเดือน8เป็นวันโกน จะอยู่ได้ไปรอดหรือไม่ โครงการจะสำเร็จหรือไม่ พิสูจน์กัน อยู่ที่10คน20คนนี่แหละในจำนวนหลายพันคนในจำนวนหลายร้อยคนและจำนวนหลายหมื่นคนกับที่ชมอย่างเงี้ยเนี่ย ซึ่งแต่ละเจ้าภาพ เรามีหลักฐานพร้อมที่จะนำศรัทธาของท่านตรง ต่อวัตถุประสงค์ถวายพระคุณเจ้า ถวายพระคุณเจ้า แล้วก็ไปมอบถุงยังชีพกับผู้พิการ ติดเตียงในบ้านสงเคราะห์ตามสมควร ดังนั้น ในค่ำคืนนี้มาชวนท่านทำดีแล้วก็นึกถึงความดีที่เราทำกันมา มากบ้างหน่อยบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ให้เราเลิกนึกถึงคุณงามความดีเป็น น้ำทิพย์ชโลมใจหล่อเลี้ยงไว้อย่าได้ท้อแท้อย่าได้ท้อถอยและอย่าให้เกิดการซึมเศร้า เหงาใจ อย่าท้อโยมต้องสู้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปต้องท่องคำนี้นะ ทุกอย่างมันเป็นพระไตรลักษณ์อ๋อเดี๋ยวมันก็ ผ่านไปแล้วอนิจจังอนิจจามันไม่เที่ยง มีเท่าไหร่ตายเกลี้ยงไม่เหลือหรอแม้แต่ผู้ดีไพร่ตายเตียนยอแม้แต่หมอเขาก็ยังรอ เอาไปเผาไฟ เราพุทธศาสนิกชนในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีธรรมอยู่ในใจแล้วทานศีลภาวนาอย่าได้เลยละ ก็สมสมัยได้เวลาขอสมมติยุติ ลงพูดคุยกันด้วยบุญกุศลอย่างนี้ เพื่อที่จะได้เป็นเครื่องไม่ประมาท ขอโอกาสนี้เจริญพรต่อท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนหลับไปในคืนนี้ขอท่านทั้งหลายจงตั้งดวงดีไว้ให้มั่น นึกถึงบุญคุณงามความดีที่เรา ได้กระทำพินดื่มทำพูดคิดมาทั้งวันจิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วก็แผ่ไป แผ่เมตตาให้คนอื่นทั้งรักชื่น เกลียดชังแต่ครั้งไหนขอให้เขาได้ดีมีสุขใจจึงชื่อได้ว่าแผ่กุศล ผลให้เป็นอภัยทานหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนอย่าได้ขาดแคลนสิ่งของต้องประสงค์นึกสิ่งใดก็ให้ได้ตามจำนง สมประสงค์ทุกอย่างพรุ่งนี้เป็นวันธรรมสวนะ ผู้ใดไม่ได้เลยละก็แผ่บุญเตรียมการไว้พรุ่งนี้จะซื้อแฟบถวายสักถุงร่วมโครงการแจกทานแจกธรรม ถุงทานถุงธรรม มาด้วยกัน แฟบถุงละ150 บาท ข้าวสารกระสอบ5 กิโล นะถุงละ150 บาทเทียนพรรษา เทียนละ100 บาท สบง100 บาท พระป่า100 บาท หรือแล้วแต่ศรัทธาของท่าน ที่จะร่วมกันทำแต่วันพรุ่งนี้เป็นวันธรรมสวนะขอทั้งหลาย จงหลับฝันดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร
เชิญได้ไม่ต้องพะวง กรรมการวัดปากดง ทุกคนล้วนแต่ใจ ดี พระครูสุนทรจันทโรภาส ท่านเค